ทุกคนวันนี้เมย์รับคำท้านะคะมาจาก channel ฐานันดรปานานั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดู คำท้ากันเลยนะคะ ค่ะคำท้าเลยนะคะ ก็ถามมาว่าสกุชชี่ที่ชอบสกุชชี่ที่ชอบนะคะ ก็ไม่ระบุว่ากี่ชิ้นนะคะนั้นเมย์ก็ ต้องว่าเป็น1ชิ้นก็แล้วกันนะคะ ก็สกุชชี่ที่ชอบก็จะเป็น ตันตันนี่เลยนะคะจะเป็นโดนัทคิตตี้ปี 2009 นะคะ นี่นะคะจะเป็นโดนัทคิตตี้ปี 2009 นะคะ ต่อไปนะคะคำถามที่2นะคะก็ถามมาว่าสกุชชี่ที่ชอบบีบนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย โรนะคะ จะเป็นแท็กของ VCO The Parketia นะคะ นี่นะ ต่อไปนะคะคำถามที่3นะคะก็ถามมาว่าสกุชชี่ที่เป็นสีวันเกิดตัวเอง ก็นี่เลยมีเกิดวันจันทร์ นี่นะคะ นี่เลย ต่อไปนะคะสกุชชี่ชิ้นแรกสกุชชี่ชิ้นแรกก็คือเราได้ปล่อยไปหมดแล้วนะคะแต่ว่าเราเอาชิ้นแรกที่เรา เพิ่งซื้อใหม่ก็แล้วกันเนาะก็จะเป็นปลานี่ค่ะสกุชชี่ชิ้นแรกก็คือของเขาก่อนนะคะ เพราะว่าชิ้นแรกนู้นที่ได้มาก็คือปล่อยไปแล้ว นี่ค่ะ ต่อไปสกุชชี่ที่ slow ก็เอากี่ชิ้น เอาชิ้นนี้นะคะเพราะว่ามัน slow ที่สุดแล้ว ก็จะมี tag นะคะ มัน slow มากเลยนะ ต่อไปสกุชชี่ที่รักมากที่สุด ที่รักมากที่สุด โดนัทคิตตี้เช่นเดิม นะคะ คือไอ้สีแดงๆมันจะมาจากร้านแล้วนะ ก็จะเป็นแท็ก นะคะ ต่อไปสกุชชี่ที่แพงที่สุดในบรรดานี้สกุชชี่ที่แพงที่สุดในบรรดานี้ก็จะเป็น เช่นเดิมอีกแล้ว เป็นโดนัทคิตตี้นะคะ นี่นะ ต่อไปนะคะสกุชชี่ที่เป็นสีที่ชอบ สกุชชี่ที่เป็นสีที่ชอบมันไม่มีนะคะ จะเป็นสีฟ้าแต่เราไม่มีนะคะ ก็สำรองก็จะเป็นสีเขียว ซึ่งสีเขียวเราก็มีนะคะ เป็นนี่เลย มากระลองหน้ายิ้มนะคะ จะเป็นสีสำรองนะคะ แล้วก็ คำท้าที่ไม่เกี่ยวกับสกุชชี่นะคะ ก็คือทำว่าให้ปิดตาทำสลามนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำนะคะสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย